เฮ้ย ไอ้กรณ์ ข้าว่า ข้าว่าไม่ ไม่เรียนดีกว่าไหม ไปเที่ยวอะไรที่สนุกสนุก เฮ้ย แต่เราอยู่แค่ม.ปลายเองนะ อายุก็แค่สิบเจ็ดสิบแปด อย่าไปเที่ยวเลยเหรอ เออเอาหน้า ไหนไหนพรุ่งนี้ก็วันหยุดแล้ว เออ งั้นก็ได้วะ สรุปพวกเองจะไปกี่คนเหรอ อ๋อ ไปหลายคนอยู่อะ มีใครบ้างวะ ข้าว่า ข้าว่ากลับกันเถอะ เออว่ะ เอ็งไม่ต้องมาเออว่ะ ไอ้จิ๋ว เอ็งไม่ต้องมาเออว่ะไอ้จิ๋ว ไป คุณครู คุณครูบอกเอ็ง คุณครูเรียกแล้ว ไปว่าพวกเรา โอ้ เมื่อทั้ง ทั้งหมด ออฟฟากัน อืมไปที่โรง เบนเล่ของเหล่านักศึกษา ม.ปลาย อ้าว พวกเธอ แก๊ง แก๊งนั้นทำไม ทำไมไม่ ไม่ขยับร่างกายเหมือนเพื่อนเขาบ้างล่ะฮะ อ๋อ พวกเรามาจากห้อง ห้องมหกทับหก เราแค่มากินข้าวครับ อ๋อ ได้เลยสิ ไปวะ ไม่ใช่เรื่องของเรา โอ้วะ ไป ไปหาข้าวแดกกัน อ้าว เฮ้ย รถตำรวจมาได้ไงวะ เออวะ เออวะ มาได้ไงวะ เฮ้ย ไอ้กล้อง เฮ้ย กล้อง ทำไมมันมาได้ไงวะ จะเขาฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้ว แล้วนายล่ะไอ้ตั้ง นายคิดว่ารถตำรวจมาได้ไงวะ คงไม่ใช่แหละ อาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ ฮะ มิจฉาชีพ อืม มันดูคุ้นๆนะ เออ นั่นดิ คุ้นๆ เอ๊ะ อืมช่างเถอะ ไปกันดีกว่า เฮ้ย ใครต้องการขนมบ้าง เอาไหมวะ เออเออกึก เอาวะ อืมข้าวปั้นเนี่ยอร่อยมากเลยนะ เอาไหมวะไอ้กล้อง โอ้เอ็งเอาขนมเลมาโรงเรียนเลยเหรอ What เอ็งเอาขนมเลมา แสดงว่าบ้านบ้านมันอาจจะรวยก็ได้ มีขนมเลี้ยงทั้งวันอะ ผมน่า